แนะนำแผนประกันสะสมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าฝากธนาคาร คุ้มเต็ม MAX 3/2 ที่ค่า IRR สูงถึง 2.6% ออมสั้นๆเพียง 2 ปี คุ้มครองถึง 3 ปี ได้รับเงินคืนทุกปี รวมสูงสุด 213% เช่น ฝากปีละล้าน 2 ปี ปีที่ 3 รับเงินคืนสูงสุด 2,130,000 บาท รวมได้รับผลประโยชน์ถึง 130,000 บาท สนใจติดต่ออิสระประกันภัย โทร 086-689-6894 แผนดีอย่างนี้รีบตัดสินใจเลยนะครับด่วนๆ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแผนประกันตัวนึงนะครับ เป็นแผนประกันออมทรัพย์ระยะสั้นมากเลยนะครับ ก็คือแค่ 3 ปีเท่านั้น แล้วก็ออม 2 ปี 3 ปีได้รับเงินคืนนะครับ แผนนี้ชื่อว่าแผนคุ้มเต็ม MAX 3/2 ของ KWI นะครับ KWI Life เดิมเป็นชื่อบริษัท Manulife ประกันชีวิตนะครับ โอเค แผนนี้นะครับ รับผลตอบแทนคืนสูงสุดรวม 213% นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ออมสั้น 2 ปี คุ้มครอง 3 ปีนะครับ ผลประโยชน์นะครับ รวมสูงสุด 213% คืนทุกปีครับ ถ้าเรารับเงินคืนนะ ก็คือเฉลี่ยก็คือคืนทุกปี ปีแรกคืน 3% ครับ ผลประโยชน์ 3% ปีที่ 2 5% ครับ ปีสุดท้ายก็ได้รับ 205% นะครับ ก็รวมเป็น 213 เนาะ ปีสุดท้ายได้รับ 5% เนาะ ผลประโยชน์นะครับ ออมเงินของประกันชีวิตแน่นอนครับ แบบการันตีครับผม ก็คือถ้าเทียบกับเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอย่างอื่นนะอาจจะไม่การันตี แต่ว่าอันเนี้ยประกันชีวิตมันออมแบบการันตีแน่นอน และมันคือประกันชีวิตนะครับ มันคุ้มครองชีวิตด้วยนะครับ ตลอดสัญญานะครับ คุ้มครอง 105% ของประกันชีวิต ก็คือสมมุติว่าทำ1ล้านบาทเนี่ยก็จะคุ้มครองชีวิต 1,50,000 บาท ถ้าจ่ายเบี้ยปี2ก็เราจ่ายไป2ล้านก็กลายเป็น2,100,000 บาท อย่างเงี้ยครับ และแผนนะครับนะไม่ต้องตรวจสุขภาพนะ แต่ว่าในใบคำขอจะมีให้แถลงสุขภาพนิดนึง แต่ว่ารับแน่นอนครับผมนี้เป็นตารางตัวอย่างผลประโยชน์นะครับ ก็คือผู้ประกันนะครับทำทุน 100,000 บาทนะครับ จ่าย 2 ครั้งนะครับ 100,000 บาท 2 ปี 2 ปีแรกนะครับ ปีที่ 1 จ่าย 100,000 บาท สิ้นปีกรมธรรม์นะครับ รับ 3% ก็คือได้รับเงินผลประโยชน์ 3,000 บาท ปีที่2ครับ จ่าย 100,000 บาทครับผม ออมอีก 100,000 บาท สิ้นปีที่2นะครับ รับเงินอีก 5% นะครับผลตอบแทน 5% ก็คือ 5,000 บาท ปีที่ 3 ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ และเมื่อสิ้นสุดสัญญานะครับ รับ 5% อีกครั้งหนึ่ง และเงิน 200% ก็คือทุนประกันนี่ครับ 200% นะครับ ก็คือ 200,000 บาท รวมผลประโยชน์ครับ ตรงนี้ 213% ก็กลายเป็น 213,000 บาทนะครับ นี่ครับ ผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยประกันที่ได้นะครับ ก็คือ 13,000 บาทนะครับ ถ้าเสียชีวิตนะครับ กรณีเสียชีวิตก็คุ้มครอง 105% นะครับตามจำนวนเงินที่เราทำนะครับ รับอายุตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 70 ปีนะครับ แผนนี้ 70 ปีก็ทำได้นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยเริ่มต้นนะครับที่ 50,000 บาท 50,000 บาทก็ทำได้แล้วนะครับ แผนนี้ 50,000 บาท 2 ปีก็ 100,000 พอดีนะครับ สูงสุดที่ทำได้นะครับคือ 1 ล้านบาทนะครับ ต่อผู้เอาประกันภัย1รายนะครับ และย้ำอีกทีครับว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างอันนี้นะครับ สมมุติว่าผู้เอาประกันนะครับ คุณลูกค้าอยากจะทำ 50,000 บาทนะครับ ก็คือจ่ายปีละ 50,000 นะครับ นี่ครับ ปีแรกจ่าย 50,000 บาทนะครับ รับเงินผลตอบแทน 3% ก็คือ 1,500 บาท เมื่อตอนสิ้นปีกรมธรรม์นะครับ และหากเสียชีวิตนะครับตั้งแต่ปีแรกนะครับ เกิดโชคร้ายเสียชีวิตก็ผู้รับผลประโยชน์นะครับ ก็จะได้ 52,500 บาทนะครับ เข้าสู่ปีที่2จ่าย 50,000 บาทก็คือออมเพิ่ม 50,000 บาท สิ้นปีที่ 2 รับเงิน 5% นะครับ ก็คือ 2,500 ละ นี่ได้ 2,500 แล้วครับ และผลประโยชน์จากการเสียชีวิตนะครับ ก็คือเราออมมา 2 ครั้งใช่ไหมกลายเป็น 100,000 ละ 100,000 ก็ผู้รับผลประโยชน์ก็จะรับเงิน 105,000 บาท ปีที่ 3 ไม่ต้องออมแล้วครับ เพราะว่าปีที่ 3 เราไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ว่าสิ้นปีกรมธรรม์นะครับ ก็คือรับ 205% เลยนะครับ ก็คือผลประโยชน์ 5% แล้วก็เงินคืนตรงนี้ 200% ก็กลายเป็น 12,500 บาทนะครับ โอเคครับ รวมทั้งสิ้นนะครับที่เราต้องจ่ายนะครับ 100,000 บาทนะครับ และเงินที่ได้มาทั้งหมดนะครับ ก็คือ 16,500 บาท ผลประโยชน์ที่เราได้รับมากกว่าเบี้ยประกันที่จ่ายนะครับ ก็คือ 6,500 บาท นี่คือแบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง IRR ตัวนี้นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ให้ 2.6% 2.6% เลยนะ อย่าลืมนะครับ เบี้ยนี้ไม่แพงนะครับ ไปถึงแน่นอน และหากบางคนนะครับ บางท่านอยากจะทำเต็มแม็กเลย อย่างเช่น ผมไม่ดูนะ 1 ล้านบาท นี่ครับ 1 ล้านบาทนะครับ 1 ล้านบาทนะ จะได้ผลประโยชน์เท่าไหร่ ปีแรกนะครับ 30,000 ปีที่ 2 ออมอีกล้านหนึ่งเพิ่มก็สิ้นปีรับ 50,000 ปีที่ 3 รับเงินคืน 2 ล้าน แล้วก็ได้รับผลประโยชน์อีก 50,000 รวม 2,130,000 เมื่อเรารับแบบว่ารับทีเดียวนะครับ ผลประโยชน์นะ ได้ 130,000 บาท นี่คือออม 1 ล้าน 2 ครั้งก็กลายเป็น 2 ล้าน แต่ได้ผลประโยชน์ได้ 130,000 บาทนะครับ ผมจะให้ดูอะไรครับ เดี๋ยวผมจะลอง search Google ดูนะครับ ผมจะค้นหาคำว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 36 เดือน เป็นฝากประจำเขาให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ สูงสุด 1.90 ของเรานะครับ นี่ครับ ต่อปีนะครับ ปีแรก 3% ปีที่2 5% ผมจิ้มให้ดูเครื่องเลขคร่าวๆก็ได้ครับ 1 ล้าน 1 ล้านนะครับ คูณ 019 อันนี้คือ 1.9% ดอกเบี้ยนะครับ ได้รับดอกเบี้ยนะ ปีละ 19,000 คูณ 3 สูงสุดคือ 57,000 ครับผม นี่นะครับ 3 ปีนะครับ 3 ปี สมมุติว่าฝากไป1ล้าน 3 ปีนะ ก็คือได้ผลประโยชน์ 57,000 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าอันนี้กลายเป็นเท่ากันนะ 1 ล้าน ผมจะกลายลดให้เหลือ 500,000 นะ 500,000 นี่ครับ 65,000 65,000 นะครับ นี่ 57,000 เห็นไหมได้เยอะกว่า ทั้งที่ 3 ปีเท่ากันเลยนะครับ ออมที่ประกันชีวิตนะครับ ได้ผลประโยชน์ 65,000 แต่ถ้าออมกับธนาคารนะครับได้ 57,000 แล้วเป็นฝากประจำด้วยนะครับ เห็นไหมผลประโยชน์ต่างกันและที่สำคัญประกันชีวิตมีความคุ้มครองเรื่องชีวิตด้วย และที่สำคัญนะครับ ได้รับการยกเว้นภาษีเรื่องเงินฝากด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของการออมนะครับ ได้รับดอกเบี้ยต้องถือว่าเป็นรายได้ แต่ประกันชีวิตได้รับการยกเว้นครับ ไม่ถือว่าเป็นรายได้ นี่เป็นข้อดีของประกันชีวิตนะครับ และนี่คือแผนคุ้มเต็ม MAX 3/2 ของ KWI ประกันชีวิตครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่ออิสระประกันภัยได้เลยครับ โทร 086-689-6894 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำนะครับว่าท่านควรจะออมเท่าไหร่ดี แล้วก็ช่วยกันวางแผนกันครับ ติดต่อมานะครับ แผนนี้อาจจะปิดเร็วนะครับ เพราะว่าแผนนี้ดีจริง ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ